สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมช่องพรีวิวเรียวๆนะครับ วันนี้ผมจะมาพรีวิวเรียวๆในส่วนของตัว Vivo Y200 5G นะครับ body เป็น วงเหลี่ยมนะ สวยงามมากนะครับผม ให้ดูกล้อง ตัวนี้มันจะแตกต่างจากตัว Y100 ตัวเดิมนะครับ เพราะว่า Y200 จะ มีแค่ไฟY100 จะมีแค่ไฟแฟลชตรงนี้นะครับ กับมีกล้อง แต่ในส่วนของตัวเนี้ยมีแค่กล้อง ultra wide กับกล้องหลักนะครับผม แล้วก็จะมีไฟ Aura Portrait ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ไฟแฟลชก็จะเป็นด้านบนตรงนี้นะครับผม นี่ก็จะแตกต่างกันตรงนี้เลย อยู่ที่ว่าใครชอบแบบไหนนะ ส่วน body ตัว ต่างๆเหมือนกันเป๊ะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Type C ลำโพงคู่เหมือนกันนะครับ ใส่ซิมช่องเดียวกัน ด้านข้างนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ แต่ดีไซน์มาแบบใหม่นะครับ Y200 ตัวด้านบนก็ แทบจะเป็นอันเดียวกันเลยนะครับ ส่วนจอนะครับก็ไม่ได้ต่างจากตัว Y100 เท่าไหร่ก็คือ จอจะเป็น Full HD นะครับ ตัว AMOLED E4 เหมือนตัว Y100 5G เลยนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาที่มันแตกต่างก็คือมันจะเป็นตัวความสว่าง เพราะตัวเดิมนะครับอยู่ที่ 1,200 nit ส่วนตัวนี้ให้มาถึง 1,800 nit นะครับ สู้แสงแดดได้ดีนะครับ GPS จับดีนะครับ ตัวเริ่มต้นก็จะเป็นแรม 8 ความจุ 256 กิกนะครับ มีชาร์จไว 80 วัตต์นะครับผม ชาร์จไว 80 วัตต์ก็คือก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วน CPU เดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกันว่าเขาใช้เป็นตัวไหน ก็จะเป็นตัวนี่เลย Snapdragon 4 Gen 2 นะครับผม Mobile Platform นะครับ Octa Core ตัวนี้ความจุ256 กิกอย่างที่บอกนะครับ จอ 120 Hz Full HD Plus นะครับ ไหลลื่นนะครับ ขยายแรมได้8นะ อยู่ที่คนใช้นะครับ ว่าต้องการใช้ในส่วน gadget ต่างๆ ก็มาให้ครบนะครับ เลือกใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวกล้องนะครับ กล้องมาให้ 50 ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ย ผมคิดว่ายังเป็นกล้องหน้าที่เหมือนเดิมนะ 8 ล้าน แต่กล้องหลังเนี่ย เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะ เดี๋ยวลองดู เฮ้ย มีไฟแฟลชอัตโนมัติด้วย Aura Portrait นั่นเอง ก็ประมาณนี้ อ๋อ touch เช็ด touch แบบว่าติดนิ้วดีมากนะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับติดติดขัดขัดก็ตัวนี้ในส่วนของตัว กล้องไฟแฟลชนะครับ ไฟแฟลชเดี๋ยวนะ ขอลูกเล่นหน่อย เปิดแสงออร่าเหมือนรุ่นพี่เลย เปิดแสงออร่านะ นี่เลย ก็ดูดิว่าปรับได้ไหมเอ้ย ปรับได้ ปรับได้ เป็นโทนอุ่นโทนสว่าง ต้องการหน้านวลแบบไหน หน้าชัด คุณปรับได้เลยนะครับ ตรงนี้ เห็นไหม ปรับได้เลย มันก็จะเป็นสีแบบนี้ ปรับหน้าขาวก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมตอบโจทย์เลย ใครที่ชอบนะ กล้องก็สามารถซูมได้ แล้วก็เป็น ultra wide ได้นะครับผม ส่วนในส่วนของภาพก็ 50 ล้านพาโนรามาเอกสาร slow motion มีเกือบครบเลย มี timelapse มีโหมด pro นะครับ มุมมองคู่นะครับ มี live photo นะครับผม ภาพคนภาพถ่ายกลางคืนนะครับ ตัวแต่งนะครับในส่วนของฟิลเตอร์ตัวนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะ ว่าคุณจะชอบเป็นสีไหนนะครับ เลือกให้เราเขาเรียกสไตล์การถ่ายรูปก็มีให้เราเล่นอยู่นะครับ ถ่ายภาพคนอันนี้ก็เลือกได้นะครับวิดีโอนะครับวิดีโอก็จะดูว่าเป็นประมาณไหน จะเป็นดูแล้วได้เท่านี้จ้ะ กล้องวิดีโอถ่ายได้ 720p 30 เฟรมกับ 1080p 30 เฟรมนะครับ จะได้เท่านี้นะครับ กล้องหน้าผมก็ลองแล้วได้เหมือนกัน เท่ากันเลย ไม่ได้ต่าง แต่ว่าเขาก็จะมีกันสั่นมาให้นะกันสั่นตัวนี้ เป็นยังไงครับ แต่ว่าเรื่องทัชอ่ะ ผมยอมรับเลยว่าทัชมันดีขึ้นนะ แล้วก็จอสว่างกว่าตัวเดิมจริงนะครับ ความรู้สึกมันทัชดีกว่าเดิม ทัชดีกว่าตัวเดิมนะ ตัวเดิมก็ว่าทัชแล้ว ความรู้สึกมันติดนิ้วกว่า แล้วก็ถ้าตัวใหม่ก็คือถ้าใครจะเล่นนะครับ ก็คือมันอัปเดตมาก็คือจะเป็นตัวการถ่ายภาพ Aura Portrait นี่แหละ Aura Light นะครับ เปิดแสงไฟนะครับ แบตเตอรี่ 5,000 ชาร์จ 80 วัตต์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หน้าจอที่สว่างขึ้นนะครับ ใครต้องการได้ตัวใหม่ๆนะครับ โปรดีๆ เดี๋ยวก็รอเขาเปิดตัวใหม่อีกทีนะครับ ว่าจะอยู่ประมาณไหน จะราคาเท่าเดิมไหมนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับผมแล้วคุณจะได้ตัวใหม่ก็คือกล้องไฟ Aura Portrait นะครับ แล้วก็จอที่สว่างขึ้น นอกนั้นคุณจะได้เหมือนกับตัว Y100 ครับลำโพงคู่นะครับลำโพงคู่ชาร์จ 80 วัตต์นะครับที่คุณจะได้ขอบคุณมากนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ